ปัญหาเศษอาหารผักผลไม้ต่างๆที่เสียแล้วไม่ต้องมีปัญหาอีกต่อไปนะคะ ตอนนี้มีวิธีแก้ไขแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ Thai Herb at Home มาชวนเพื่อนๆทำปุ๋ยจากเศษอาหารเศษวัสดุต่างๆที่เป็นเกี่ยวกับเศษอาหารเศษเปลือกผลไม้ต่างๆนะคะ เรามาทำปุ๋ยกันค่ะ แล้วก็ก่อนเข้าชมฝากเพื่อนๆกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้รับชมผลงานของเราไปอย่างต่อเนื่องแล้วก็เป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์คลิปดีๆกันด้วยนะคะ ต่อไปนี้เราไปชมคลิปดีๆที่นำมาฝากกันได้เลยค่ะ Let's go เริ่มจากไปเตรียมถังน้ำที่มีฝาครอบนะคะ มาเจาะที่ก้นถังค่ะ เพื่อจะให้ด้านก้นถังนั้นโล่งๆเลยนะคะเพื่อนๆ เจาะกันแบบในคลิปกันเลยนะคะ วิธีการเจาะของเพื่อนๆก็เอาที่สะดวกเลยค่ะ ถังน้ำเก่าๆก็ได้นะคะเพื่อนๆ แต่ขอให้มีฝาปิดค่ะ จะได้ป้องกันพวกแมลงวันเข้าไปนะคะ เป็นกะละมังเก่าๆใช้ปิดก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาขุดดินกันนะคะ วิธีการขุดก็คือขุดลึกประมาณ สามในสี่ ของถังที่เราใช้นะคะ ถังที่มนใช้ค่ะเป็นถังขนาดเล็กนะคะ เพื่อนๆถ้ามีถังใหญ่ก็สามารถใช้ถังใหญ่ได้นะคะ ขุดดินประมาณนี้นะคะ ก็โอเคแล้วค่ะ ก็ได้ปริมาณที่พอดีด้วยนะคะ ขุดให้ได้ สามในสี่ ของถังนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเรามาเตรียมเศษอาหารนะคะ แล้วก็เตรียมในส่วนของใบไม้นะคะ แล้วต่อไปก็จะเป็นขี้วัวค่ะ แล้วก็มีพอดอหนึ่งนะคะ ที่ช่วยย่อยเศษอาหารนะคะ เราจะนำไปละลายน้ำก่อนนะคะเพื่อนๆ หลังจากนี้ค่ะ เราจะนำเอาถังมาวางเลยค่ะ แล้วก็กลบด้านข้างให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้ ไม่ให้เป็นรูนะคะ กลบแบบง่ายๆไปเลยค่ะ เพราะว่าถังเราไม่ใหญ่นะคะ ก็จะค่อนข้างง่ายนิดนึง แล้วก็ดินก็ค่อนข้างจะนุ่มด้วยนะคะ ขุดง่ายๆเลยนะคะ ช่วงนี้ โอเค เมื่อถังน้ำเรียบร้อยแล้ว ฝังดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะนำเอาเศษอาหารลงมาก่อนเลยค่ะเพื่อนๆ
เริ่มจากเศษอาหารนะคะทุกคน แค่นี้ก็เติมได้นะคะ
เกลี่ยให้เรียบร้อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ
เศษอะไรก็ได้นะคะ
หลังจากนั้นนะคะ ก็จะตามด้วย
ก็ ตามด้วย
ขี้วัวนะคะ
วัว
กลบให้พอปิดตัวเศษอาหารก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเศษใบไม้นะคะใบไม้แห้งค่ะ
เสร็จแล้วก็เป็น ใบไม้นะคะ
ก็สามารถนำใบไม้อะไรก็ได้มาใส่ได้เลยนะคะ วิธีนี้จะช่วยลดการเผาได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเรานำเอาใบไม้มาใส่ไว้ในถังถังขยะแบบนี้นะคะ จะได้
นี่นะ
ช่วยให้ใบไม้นี้ย่อยสลายด้วยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ
ประมาณนี้นะคะ
เมื่อนำใบไม้ลงไปแล้วค่ะ
แล้วก็
เราก็จะเทในส่วนของ
ใส่ ลงไปนะคะ
น้ำที่ผสมพอดอไปเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาเทเลยค่ะเพื่อนๆตัวพอดอหนึ่งนะคะ
คือพอดอนั่นเองที่เราผสมแล้วนะ
จะช่วยในเรื่องของการย่อยเศษอาหารด้วยนะคะ วิธีการใช้พอดอหนึ่งนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ประมาณเจ็ดวันหนึ่งครั้งนะคะ
ฝาเราปิดเลยนะคะทุกคน
ก็คือ ทำการ ใส่เศษอาหารใส่
ปิดให้สนิทนะคะ
ปุ๋ยคอกนะคะ ใส่ในส่วนของใบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณเจ็ดวันถึงจะเท
ไม่สนิทก็นี่เลย
น้ำพอดอหนึ่งครั้งนะคะ
นี่มา
ก็จะได้ไม่ต้อง
กลบดินนะ
บ่อยๆนะคะเพราะว่า
แป้ง ก็จะ
เราจะเน้นในเรื่องของการเอาเศษอาหารมาเทในทุกวันทุกวันนั่นเองนะคะเพื่อนๆ และเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี้คือที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยที่เราได้นะคะ อันนี้หมักไปประมาณสองเดือนนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ แต่ถ้ายังไม่ย่อยนะคะ ก็ ตั้งไว้เรื่อยๆก่อนนะคะ และเราก็สามารถนำเอามาใส่พวกผักผลไม้ที่เราปลูกไว้ได้เลยนะคะ ไม้ยืนต้นอะไรก็นำมาใส่กันได้เลยนะคะ เป็นปุ๋ยหมักสูตรธรรมชาติเลยค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการเผา แล้วก็ทำให้เศษอาหารเราไม่มีแมลงวันมาตอมนะคะ เพราะว่าเรามีการกลบชั้นที่หนึ่งด้วยขี้วัวนะคะ ตามด้วยใบไม้แห้งอีกหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ยังมีฝาปิดอีกด้วยค่ะ รับรองเลยว่าแมลงวันแมลงหวี่เข้าไปไม่ได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เราจะทำการ ปิดทับด้วยก้อนหินหรือว่าของหนักๆด้วยนะคะ กันพวกน้องหมาน้องแมวหรือว่าสัตว์อื่นๆเข้ามาคุ้ยเขี่ยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ยุ่งยากใจภายหลังนะคะ วิธีนี้บอกเลยนะคะว่าทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะ แถมยังประหยัดรายจ่ายเรื่องปุ๋ยไปอีกด้วยนะคะ ก่อนนำไปใช้นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามีพวกมดอยู่นะคะ เพื่อนๆก็ต้องนำเอามาตากแดดกันสักหนึ่งแดดก่อนนะคะ เพื่อไล่ให้มดออกไปจากปุ๋ยที่เราได้ก่อนนำเอาไปใช้นะคะ เพื่อนๆ ดูแล้วมีประโยชน์โปรดแชร์ให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะเพื่อนๆ
โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักในวันนี้นะคะ เพื่อนๆช่วยคุณแม่บ้านได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าเศษอาหารนี่แหละค่ะ เป็นสิ่งที่ก่อกวนใจนะคะ แล้วก็วิธีการที่เราจะเอาไปทำให้มันเกิดประโยชน์ได้นั้น นี่ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่สามารถนำเอาไปใช้กันได้นะคะ เพราะว่านอกเหนือจากการที่เราจะสามารถเก็บขยะไว้ในที่ที่มันเหมาะสมแล้วนะคะ เราก็ยังได้มาทำเป็นปุ๋ยเพื่อที่จะเอาไปใส่ในพืชผักต่างๆของเราเวลาที่เราปลูกผักปลูกต้นไม้อะไรนะคะ เราก็สามารถเอาไปใช้ในการใส่เป็นปุ๋ยนะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ไม่มีสารเคมีอะไรเจือปนเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้ามีประโยชน์นะคะ ฝากแชร์นะคะ ฝากแชร์ไปให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ติดตามชมผลงานของเราไปอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับทางทีมงานได้สร้างสรรค์คลิปดีๆ คลิปใหม่ๆมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย